เอาเอา
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเท่าไรน้องเท่าไรอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
เอามาไม่เร็วพี่ ผมเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละครับ สวัสดีพวกมึงทุกตัวด้วย เอ้ย ทุกคนนะครับเพื่อนๆ ก็กลับมาอยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อ โอ้โห เกมนี้ไอ้สัตว์เล่นได้แค่ครั้งเดียวจำได้เลย ไม่รู้เล่นเกมอะไรนะ นะครับ ลองดูเกมนี้หน่อยนะครับ Battleground Royale นะครับเพื่อนๆ เออ เกม เกมที่เล่นยากที่สุดอีกหนึ่งเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เล่นยากมากนะครับ ก็ลองดูหน่อยเพราะเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ตั้งแต่เกมเปิดใหม่นู่นนะครับ เกมตารางแค่มีซื้อฟรี นะครับ และที่สำคัญ ไฮไลท์เกมนี้นะครับ จ่ายโคตรยากนะครับเพื่อนๆ จ่ายยากที่หายเลย นะครับ เออ ไม่ค่อยมีใครเล่นกัน กูเล่นครั้งเดียวกูวางจอยเลยนะครับ วันนี้ลองกลับมาหน่อยนะครับ แม้แต่นานนะครับ อยากรู้เป็นไงบ้าง เออ นะครับ ก็ทุน สองพันสี่สอง บาทจะเล่นแบบไหน ทุนเท่าไหร่ เออ bet เท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลย ก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละสี่เกม เออ แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจาย อะไรก็ว่านไป แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ สล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้ว ถือเป็นเรื่องปกติเลยอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว มา Battleground Royale นะครับ ยิงปืน นะครับเพื่อนๆคล้ายๆพวก พับจี พี บี อะไรนั่นเออสไตล์การออกแบบเกมนะ เออ นะครับ ก็เล่นครั้งนั้นก็ โอ้โห ไม่ประทับใจว่ะ เล่นยากมากนะครับ ไม่ค่อยจ่าย จ่าย ข้างนอกก็ไม่ดี ข้างในก็ไม่มาประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง โอ้ รู้สึกว่าเป็นปีเลยนะครับ ไม่ได้แตะ นะครับ ลองดูนะครับ bet สิบนะครับ bet สิบก่อนนะครับ เดี๋ยวเคาะ มันสายปั่นก็ไม่เชิง สายซื้อก็ไม่ใช่นะ เออ นะครับ ไม่รู้เด่นไปทางด้านไหน เกมนี้งงเหมือนกัน ฟีเจอร์แปลกๆ รอบนอกก็ไม่ดี รอบในก็ไม่มาประมาณนั้นนะ ที่กูเล่นไว้นะครับ เกมนี้ก็นอกกระแสไม่มีใครเล่นนะครับ เผื่อมันจะจ่ายดีไง ใครจะไปรู้นะครับ ก็ลองดูหน่อย bet สิบตอนนี้ ไม่มีหาเลยเลยขายไปร้อยหนึ่ง โอ้โห นิ่งเลย อือหือไว มาลองดูไม้แรกเบ็ดสิบ เออ ลองดูมีโอกาสซื้อก็ต้องซื้อนะครับ แปดหมุน บีบตัวไหน วาย กล่องพยาบาล โอ้โหไม่ออกนี่อยู่อย่างเงี้ย วาย อืมสี่บาทห้าสิบเห็นไหม เนี่ยแบบนี้เลย พยาบาลสองสิบหกบาท เจ็ดสิบสองเออสิบสองเห็นไหมคอมโบมันหยุดแค่ดอกสองดอก แล้วก็สุ่มมาจะเป็นตัวไหน อืมสามสิบสอง แปดหมุนน้อยสัสๆจริงๆมันจ่ายแบบนี้ต้องสิบห้าหมุนแล้ว ไม่สมควรแปดหมุนอะดูดิ ตอนนี้กูแปดสิบเจ็ดบาท โอ้โห คูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ดบาท แปดบาทโอ้โหดูดิ ให้ห่าเลยวะเนี่ย ร้อยสี่สิบสาม โอ้ย สามหมุน ปืน ไวไหนล็อกเป้า ไวหนึ่ง โอ้ยเต็มจอสามร้อยสี่สิบเออ โอ้แบบนี้ดิ จ่ายหน่อย สามร้อยหกสิบสองไอ้สัตว์เพิ่งมาจ่ายดีๆเนี่ยโดนท้ายใจไหม สามสิบหก คูณสิบสาม จ่ายดีดอกเดียวแต่ก็ขาดทุนอยู่ดีห้าร้อยสี่สิบเอ็ดกดไปเจ็ดห้าศูนย์ โอ้ย ไม่เคยก็ต้องลองเลนะครับเพื่อนเออไม่เคยก็ต้องลองเล ใครอาจจะอาจจะใครจะไปรู้บางทีแม่งอาจจะเป็นเกมที่ว่า กลับมาแตกอลังการก็ได้นะครับ รอบสองซื้อไม่พอต้องซื้อยี่นะครับต้องซื้อยี่ พันห้าซื้อสามสิบไม่พอสามสิบมันสองพันสองห้าสิบ มา รอบสอง เบ็ดยี่ลงทุนพันห้าแปดหมุน บีบครั้งที่หนึ่งล็อกเป้าไว้ ปืน โอ้โหดูดิ ครั้งที่สาม ยี่สิบสอง ยังไงต่อหยุด เกมน่าเล่นจนกูง่วงเลย <laughs> ร้อยยี่สิบสอง วาย สาม ห้าร้อยห้าสิบสอง วาย สอง อืมโอ้มันต้องเต็มจอว่ะเกมนี้ มันต้อง combo หนักๆว่ะโอ้แล้ว combo หนักๆมัน มันหาเจอยากนะครับเพื่อนๆ สามหมุน ให้จ่ายธรรมดายังจ่ายยากเลยเกมนี้ วายหนึ่งกระเป๋าพยาบาล ไม่จ่ายอีกแล้ว จบเฮไอวิน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด กดไปพันห้าโอ้โหขาดทุนทั้งสองไม้เลยเดี๋ยวกูปั่นแล้วนะครับไม่ซื้อแม่งแล้ว ปั่นดีกว่า นะครับ เผื่อว่าจะดูดีข้างนอก เหลือแปดร้อยตอนนี้ ยิงชิบหายไว้ปวงหมดเลยจะได้สี่บาท แบบนี้ก็ไม่เอานะครับพวกมึง นี่ยี่สิบแปด มาลองดูเบ็ดห้าสิบ อืม โอ้โหเรียบร้อย หมดไหม เหลือสามบาทเอาให้หมด โอ้โหยังจะจ่ายกูอีก เอาเข้าไป อือหือจ่ายดีด้วย โอ้โหคอมโบห้า สิบเจ็ด จะพลิกไหมวะจะพลิกธรณีไหม จบนะครับเพื่อนๆโอ้โห เกมนี้สุดยอดจริงๆนะครับแห่งความจังไรนะครับเพื่อนๆ Battleground Royale โอ้กูเล่นครั้งแรกครั้งเดียวนะครับตอนเกมเปิดใหม่ๆก็วางจอยเลยนะครับก็ลองดูนะครับแม่แตะเป็นปีเลยนี่ครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆสำหรับ Battleground Royale นะครับเกมของค่าย PGSLOT ซื้อได้นะครับมีซื้อเกมตารางแคบนะครับอย่างที่บอกเกมนี้หาฟีเจอร์อะไรไม่ไม่เจอเลยนอกจาก combo แบบเต็มกระดานนะครับแต่มันยากไง โอกาสเจองั้นยากมากๆนะครับเพื่อนๆนอกจากจังหวะดีๆเกมมันปล่อยจริงๆอ่ะเออเกมมันบั๊กเลยตามภาษาสล็อตนะครับเพื่อนๆเออถึงจะจ่าย โอ้ยสองพันหมดไปกับตาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ยไม่น่ามาเลยกู <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับไม่มีใครเล่นได้ตลอดหรอกเออนะครับก่อนจากไปฝากมึงกด subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ